สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ธรรมใจธรรมะง่ายๆ เพื่อใจที่สบายนะคะ พื้นที่สบายๆที่เราจะมาคุยกันเรื่องข้อคิดดีๆ ให้ใจเราเบาขึ้นค่ะ วันนี้เราหยิบหนังสือเล่มหนึ่งมาคุยกันค่ะเอ่อชื่อว่าแก่นพุทธศาสนาของท่านพุทธทาสภิกขุค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนะคะ เป็นเล่มที่แบบได้รับการยอมรับเยอะมาก ว่าช่วยให้เข้าใจพุทธศาสนาง่ายขึ้น แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เราไม่ได้จะมาคุยอะไรลึกซึ้งวิชาการจ๋าขนาดนั้น แค่อยากจะหยิบเอาเอ่อแก่นคิดหลักๆ ที่น่าสนใจมาย่อยให้ฟังกันง่ายๆ สบายๆ ค่ะ เผื่อจะเป็นประโยชน์นะคะ เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ให้ใจเราสบายขึ้นได้ เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อะไรคือแบบหัวใจสำคัญที่สุดที่หนังสือเล่มนี้พูดถึงคะ เห็นว่ามีอยู่ประโยคนึงที่ท่านเน้นมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือถ้าจะสรุปแบบรวบยอดที่สุดเลยนะครับ หัวใจของพุทธศาสนาที่ท่านพุทธทาสเน้นย้ำเนี่ย ก็คือประโยคที่ว่าสิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นครับ หรือถ้าเป็นภาษาบาลีก็คือ สัพเพธัมมา นาลังอภินิเวสายะครับผม
ไม่ยึดมั่นถือมั่น อืม ฟังดูเหมือนจะพอเข้าใจนะคะ แต่ว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วเนี่ย มันหมายถึงอะไรกันแน่คะ พอจะขยายความให้เห็นภาพง่าย ๆ ได้ไหมคะ
ได้ครับ คือการไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยนะครับ พูดง่ายๆก็คือการที่เราไม่เอาใจเราเนี่ยเข้าไปผูกติดกับอะไรต่างๆ นานาด้วยความคิดว่าสิ่งนั้นเป็นตัวเรานะครับ หรือว่าเป็นของเราอย่างเหนียวแน่นมากๆ เพราะพอเราไปยึดติดแบบนั้นปุ๊บเนี่ยเอ่อความทุกข์มันก็จะตามมาได้ง่ายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของที่เราแบบรักมากหวงมาก หรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานชื่อเสียงอะไรต่างๆนะครับ หรือแม้แต่ความคิดความเชื่อของเราเองนี่แหละ เพราะสิ่งที่เรายึดไว้อะครับ มันเปลี่ยนไป มันไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวัง หรือบางทีมันก็หายไปเลย ใจเราก็จะทุกข์ขึ้นมาทันทีเลย เพราะมันมีความรู้สึกว่าฉันหรือของฉันไปผูกอยู่กับสิ่งนั้นนะครับ ท่านพุทธทาสใช้คำง่ายๆเลยว่าไอ้ความยึดติดในตัวกูของกูเนี่ยแหละครับ คือต้นตอจริง ๆ ของปัญหา
อ๋อ เหมือนกับว่าเราสร้างกำแพงความเป็นเจ้าของขึ้นมารอบๆตัวเราเอง พอมันมีอะไรมากระทบกำแพงนั้น เราก็เจ็บเอง และแบบนี้พอจะยกตัวอย่างในชีวิตประจำวันที่เราอาจจะเผลอไปยึดอะไรแบบนี้ โดยที่เราไม่ทันรู้ตัวบ้างไหมคะ
โอ้โห มีเยอะมากเลยครับ ในแต่ละวันเนี่ยลองสังเกตดูง่าย ๆ เลยครับ เวลาเราหงุดหงิดมากๆ อย่างเช่นตอนรถติดนานๆ แล้วเรากลัวไปทำงานสายเนี่ย ไอ้ความหงุดหงิดเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็มาจากการที่เรายึด ยึดมั่นในเวลาของเรา หรือแผนของเรา ว่ามันต้องเป็นไปตามที่เราคิดเป๊ะๆไงครับ
จริงด้วยค่ะ
หรือว่าเวลาที่เราเสียใจมากๆ ตอนทำของรักพัง หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์กับใครบางคนมันเปลี่ยนไป ความเศร้านั้นนะครับ มันก็เกิดจากความยึดติดว่าสิ่งนั้นหรือคนคนนั้นเนี่ยเป็นของเรา พอสถานการณ์มันเปลี่ยนไป เราก็เลยรู้สึกเหมือนสูญเสียความเป็นตัวเอง หรืออะไรบางอย่างที่เป็นของเราไป
อืม ค่ะ
อีกตัวอย่างที่เดี๋ยวนี้เห็นชัดเลยนะครับ คือเรื่องโซเชียลมีเดีย เวลาเราเลื่อนฟีดไปเจอคนอื่นโพสต์รูปชีวิตดีๆ ไปเที่ยวหรูๆ หรือว่าประสบความสำเร็จมากๆ แล้วเราเกิดความรู้สึกแบบเปรียบเทียบ น้อยใจหรือบางทีก็อิจฉาขึ้นมาเนี่ย อันนี้ก็ใช่เลยครับ
อ๋อ อันนี้เป็นบ่อยเลยค่ะ
ครับ นั่นก็เพราะว่าเรากำลังเผลอไปยึดติดกับภาพลักษณ์หรือความสำเร็จในแบบที่คนอื่นแสดงออกมา ว่ามันคือมาตรฐานความสุข หรือมันคือคุณค่าในชีวิตไงครับ พอเราไม่มีแบบเขา เราก็เลยรู้สึกแย่ รู้สึกว่าชีวิตของเรามันด้อยค่า มันไม่ดีพออะไรทำนองนี้ ทั้งหมดนี้ล้วนเกิดจากจิตที่มันเข้าไปยึดติดทั้งนั้นเลยครับ
โห ฟังแล้วเห็นภาพชัดมากๆเลยค่ะ กลายเป็นว่าเราสร้างความทุกข์ให้ตัวเองซะเยอะเลยนะคะ จากการเผลอไปยึดติดโดยไม่รู้ตัวนี่เอง ทีนี้ในหนังสือเล่มนี้มีพูดถึงอีกคำหนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะ คือคำว่าความว่างหรือสุญญตา คำนี้ฟังแวบแรกอาจจะดูเอิ่มนามธรรมนิดหนึ่งนะคะ หรือบางทีอาจจะรู้สึกไปในทางลบด้วยซ้ำว่ามันว่างเปล่า ไม่ทราบว่าท่านพุทธทาสอธิบายคำว่าว่างในที่นี้ว่ายังไงคะ
คำว่าว่างในทางพุทธศาสนาหรือที่ท่านพุทธทาสสอนเนี่ยนะครับ เอ่อไม่ได้หมายถึงความไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่ใช่แบบว่างเปล่าศูนย์สิ้นไปหมด แต่ท่านหมายถึงสภาวะของจิตที่มันว่างนะครับ ว่างจากการถูกครอบงำด้วยความยึดมั่นถือมั่น ว่ามีตัวเรา หรือว่ามีของเราอยู่ในสิ่งนั้น
อ๋อ ว่างจากความยึดติด
ๆ ใช่ครับ ว่างจากความยึดติด ว่างจากกิเลส ว่างจากการปรุงแต่งด้วยความคิดว่าเป็นเรา เป็นของเรา มันคือการที่เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงนะครับ ว่าทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยของมัน มันก็ตั้งอยู่แค่ชั่วคราว แล้วเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลง ดับไป เป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีอะไรเลยที่เป็นแก่นสารถาวร เป็นตัวตนที่แท้จริง หรือเป็นของใครอย่างแท้จริงตลอดไป พอใจเราเริ่มเห็นความจริงข้อนี้มากขึ้นมากขึ้นนะครับ แล้วมันเริ่มคลายออกจากความยึดติดในตัวกูของกูเนี่ย ใจมันก็จะเริ่มโปร่งโปร่ง เบาๆ สบายๆ รู้สึกเป็นอิสระมากขึ้น ไม่ถูกบีบคั้นด้วยความอยากหรือความกลัวเหมือนเดิม สภาวะแบบนี้แหละครับที่เรียกว่าว่างจากกิเลส และสภาวะนี้เองที่เป็นประตูไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริง หรือที่ในทางพุทธเรียกว่านิพพานนั่นเองครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าความว่างเนี่ยจริง ๆ แล้วเป็นสภาวะที่เป็นบวกมาก ๆ เลยนะคะ เป็นเรื่องของอิสรภาพทางใจ ไม่ใช่ความว่างเปล่า หวงเหวงน่ากลัวอย่างที่คิดตอนแรก แล้วการที่เราพยายามทำความเข้าใจเรื่องความว่างแบบเนี้ยมันจะมาช่วยให้เราจัดการกับความรู้สึกหรือปัญหาที่เราเจอในแต่ละวันได้ดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ถูกต้องเลยครับ เป็นสภาวะที่เป็นบวกมากๆ แล้วก็มีพลังมากๆครับ เมื่อเราฝึกมองสถานการณ์ต่างๆ ด้วยใจที่มันเริ่มจะว่างจากอคติของตัวกูของกูมากขึ้นนะครับ เราก็จะเห็นปัญหาตามความเป็นจริงมากขึ้น ไม่เอาอารมณ์ความรู้สึกส่วนตัวเข้าไปปรุงแต่งบิดเบือนจนมันเกินเลยไปนะครับทำให้เราไม่ทุกข์ร้อนจนเกินไป ไม่ตีโพยตีพายหรือว่าจมอยู่กับความทุกข์นานเกินไป
เหมือนมีสติมากขึ้น
ใช่ครับ คล้ายๆ การมีสติมากขึ้น แล้วก็เหมือนเราถอยออกมาจากวงปัญหานิดนึงทำให้เรามองเห็นภาพรวมได้กว้างขึ้น เห็นทางออกได้ชัดเจนขึ้น แทนที่เราจะเอาตัวเราทั้งตัวเนี่ย กระโจนเข้าไปแบกรับปัญหาไว้ทั้งหมด พอเราไม่ยึดว่า กูต้องแก้ กูต้องถูก ปัญหานี้เป็นของกูมากเกินไป ใจมันก็จะไม่ร้อนรนครับทำให้เราสามารถรับมือกับเรื่องต่างๆ ได้อย่างมีสติมากขึ้น ใช้ปัญญาได้ดีขึ้น มีความยืดหยุ่นทางใจมากขึ้นด้วยครับ
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ เช่น ถ้าเจอปัญหาเรื่องงานหรือเรื่องคนอะไรแบบนี้ค่ะ
ได้ครับ สมมุติว่าเราทำงานผิดพลาดขึ้นมานะครับ แทนที่เราจะมัวแต่โทษตัวเองซ้ำๆว่า โอ้ยฉันมันแย่ ฉันมันไม่ได้เรื่อง หรือหันไปโทษคนอื่นว่า เนี่ยเป็นเพราะคนนั้นแหละ ซึ่งไอ้ความคิดแบบเนี้ยมันก็มาจากการยึดติดในตัวตนในอีโก้ของเราใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราอาจจะลองเปลี่ยนมุมมอง ลองมองด้วยใจที่เป็นกลางๆขึ้น เป็นกลางๆที่เริ่มจะว่างจากตัวกูของกูอะเออ มันคือสถานการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะ มันมีบทเรียนอะไรที่เราได้จากเรื่องนี้บ้างไหม เราจะแก้ไขหรือป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกได้ยังไง การมองแบบนี้มันช่วยลดความเครียด ลดความขัดแย้งในใจเราได้เยอะเลยครับ แล้วก็ทำให้เราจัดการปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์มากขึ้นด้วย
ฟังดูเป็นวิธีคิดที่มีประโยชน์มาก ๆ เลยค่ะ ช่วยให้เราไม่จมอยู่กับปัญหาเดิมๆ แต่ก็ยอมรับนะคะว่า การจะฝึกให้ใจเราว่าง หรือไม่ยึดติดได้แบบนั้นจริง ๆ ในชีวิตประจำวันเนี่ย มันคงต้องอาศัยการฝึกฝนพอสมควรเลย ในหนังสือพอจะมีแนวทางง่าย ๆ แนะนำไหมคะ ว่าเราจะเริ่มฝึกได้ยังไงบ้างสำหรับคนที่แบบไม่ได้คุ้นเคยกับการปฏิบัติธรรมอะไรมาก่อน
มีแน่นอนครับ ท่านพุทธทาสจะเน้นเครื่องมือสำคัญอยู่สองอย่างครับ คือสติหรือความระลึกรู้ตัวกับปัญญา คือความเข้าใจในความเป็นจริงต่างๆ การฝึกก็คือการหัดเฝ้าดูนี่แหละครับ เฝ้าดูความคิด อารมณ์ ความรู้สึกต่างๆ ที่มันผุดขึ้นมาในใจเราในแต่ละขณะ แค่สังเกตมันเฉยๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องพยายามไปกดข่มมัน ไม่ให้มันเกิด หรือว่าไม่ต้องปล่อยใจไหลตามมันไปจนเตลิด แค่รู้ทันมันเฉยๆครับ อ๋อ ตอนนี้กำลังรู้สึกไม่พอใจนะอ๋อตอนนี้กำลังคิดฟุ้งซ่านเรื่องนั้นอยู่อ๋อตอนนี้มีความอยากได้สิ่งนี้เกิดขึ้นมา แค่รู้เท่าทันมันครับ
แค่รู้เฉยๆเหรอคะ ไม่ต้องทำอะไรต่อ
ในเบื้องต้นแค่รู้ทัน ก็ถือเป็นการปฏิบัติแล้วครับ จากนั้นพอเราเริ่มรู้ทันบ่อยๆขึ้น ก็ค่อยๆใช้ปัญญาลองพิจารณาดูครับ ว่าไอ้ความคิด อารมณ์ความรู้สึกพวกนี้ ที่เรารู้ทันเมื่อกี้เนี่ย มันอยู่กับเราตลอดไปไหม มันก็ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวมันก็เกิด เดี๋ยวก็ตั้งอยู่แป๊บหนึ่ง แล้วมันก็หายไปใช่ไหมครับอนิจจัง มันทนอยู่ในสภาพเดิมได้ตลอดหรอก ทุกขัง และที่สำคัญที่สุดคือ มันไม่ใช่ตัวเราจริง ๆ ไม่ใช่แก่นสารอะไรที่เป็นของเราเลย อนัตตา พอเราฝึกมองสิ่งต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ด้วยสายตาแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆ นะครับ ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้น มันก็จะค่อยๆ เบาบางลงไปได้เองครับ
การรู้ทัน ความคิดอารมณ์นี้เองนะคะ ที่เป็นจุดเริ่มต้น อืม แต่สำหรับบางคนที่อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับการสังเกตใจตัวเองเท่าไหร่ พอจะมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นอีกนิดไหมคะ แบบเริ่มต้นง่าย ๆ เลย
ได้ครับ ถ้ายังรู้สึกว่าการตามดูความคิดอารมณ์มันยังยากไปนิดหนึ่ง อาจจะเริ่มง่าย ๆ เลยนะครับ จากการฝึกรู้ทันความรู้สึกทางกาย หรืออารมณ์พื้นฐานที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น รู้สึกหงุดหงิดเล็ก ๆ น้อยๆ ตอนเจออะไรไม่ถูกใจ รู้สึกเบื่อๆ ตอนรออะไรนานๆ รู้สึกอยากกินขนมอันนั้น อยากซื้อของชิ้นนี้ พอเรารู้สึกตัวปุ๊บเนี่ย ลองถามตัวเองในใจเบาๆ ก็ได้ครับว่า เอ๊ะ ตอนนี้ใจเรากำลังไปเกาะเกี่ยวอยู่กับอะไรนะ อะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบนี้ขึ้นมา ไม่จำเป็นต้องหาคำตอบที่ถูกต้องเป๊ะๆก็ได้นะครับ แค่การที่เราเริ่มเห็นความเชื่อมโยงระหว่างความรู้สึกที่เกิดขึ้น กับความยึดติดบางอย่างในใจเรา แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการฝึกสติที่ดีมากๆแล้วครับ
อ๋อ แค่ลองถามตัวเองดู
ครับผม อีกวิธีหนึ่งที่เป็นพื้นฐานมากๆเลย แล้วก็ทำได้ทุกคนจริง ๆ ก็คือการฝึกอยู่กับลมหายใจ หรือที่เรียกว่าอานาปานสตินะครับ ลองหาเวลาเงียบๆสักครู่หนึ่ง นั่งในท่าสบายๆ แล้วลองแค่รับรู้ลมหายใจเข้าออกของตัวเองดูครับ รู้สึกถึงลมที่มันกระทบปลายจมูก รู้สึกถึงท้องที่พองยุบ แค่ตามรู้ไปเรื่อยๆ สบายๆ ครับ การอยู่กับลมหายใจเนี่ย มันจะช่วยดึงใจเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะได้ดีมาก ช่วยลดความคิดฟุ้งซ่าน ที่มันมักจะพาเราไปยึดติดกับเรื่องในอดีต หรือกังวลเรื่องอนาคต พอใจเราอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น มันก็จะสงบขึ้น แล้วก็ว่างจากเรื่องกวนใจต่างๆ ได้ง่ายขึ้นครับ
การดูลมหายใจนี่เองนะคะ เป็นวิธีที่เหมือนจะง่าย แต่ก็ต้องอาศัยความสม่ำเสมอเหมือนกัน
ใช่ครับ ต้องอาศัยความต่อเนื่อง แต่เริ่มทีละน้อยก็ได้ครับ อีกมุมหนึ่งที่ท่านพุทธทาสแนะนำเหมือนกันคือ ฝึกมองทุกอย่างให้เป็นเช่นนั้นเองครับ หรือที่ท่านเรียกว่าตถตา คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย สุขหรือทุกข์ที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย ก็ให้รู้ว่ามันเป็นธรรมดาของโลกของชีวิต มันเกิดขึ้นได้และเดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไป อย่าไปหลงเริงกับความสุขจนประมาท หรืออย่าไปจมอยู่กับความทุกข์จนท้อแท้ การมองแบบเช่นนั้นเองเนี่ยจะช่วยให้เราวางใจเป็นกลางๆได้มากขึ้น รับมือกับทุกสถานการณ์ในชีวิตอย่างมั่นคง ไม่หวั่นไหวง่ายครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นแนวทางที่ค่อยเป็นค่อยไปดีนะคะ เริ่มจากง่ายๆที่เราพอจะทำได้ในแต่ละวัน ขอบคุณมากเลยค่ะ เอาละค่ะ ใกล้จะหมดเวลาแล้ว เพื่อให้เราเห็นภาพรวมกันอีกครั้งก่อนจากกันวันนี้ เรามาลองสรุปแก่นคิดสำคัญสำคัญจากหนังสือแก่นพุทธศาสตร์ที่เราคุยกันไปสักหน่อยดีไหมคะ อาจจะสัก หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ
ได้เลยครับ งั้นผมสรุปสั้นๆ เป็นข้อๆ ให้พอเห็นภาพรวมนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ หัวใจสำคัญที่สุดที่เราคุยกัน ก็คือการไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด ๆ ทั้งสิ้น ว่าเป็นตัวเราหรือของเรา หรือที่ท่านพุทธทาสเรียกว่าตัวกูของกูนั่นแหละครับ เพราะความยึดมั่นนี้เองคือต้นตอหลักที่ทำให้ใจเราเกิดความทุกข์
ค่ะ
ข้อ สอง ความว่างหรือสุญญตาที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่ความว่างเปล่าที่น่ากลัวนะครับ แต่คือสภาวะที่จิตเราเป็นอิสระ มันว่างจากการครอบงำของกิเลสตัณหา และว่างจากความคิดปรุงแต่งที่ไปยึดว่าเป็นเราเป็นของเรา สภาวะนี้แหละครับคือความโปร่งเบาสบาย สงบ และเป็นที่มาของปัญญา
อืม
ข้อ สาม วิธีฝึกในชีวิตประจำวันก็คือการใช้สติ รู้เท่าทันความคิด อารมณ์ ความรู้สึก และสิ่งต่างๆ ที่มันผ่านเข้ามา โดยที่ไม่ต้องเข้าไปตัดสินหรือพยายามยึดติดมันไว้ แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่เที่ยงหรอกอนิจจัง มันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ตลอดไปทุกขัง และมันก็ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราเลย อนัตตา
ค่ะ
และข้อสุดท้าย ข้อ สี่ เป้าหมายสูงสุดก็คือความดับทุกข์ หรือนิพพาน ซึ่งเราจะเข้าถึงได้ด้วยการค่อยๆคคลายความยึดมั่น ในตัวเราของเราลงไปนั่นเองครับ การทำความเข้าใจและลองนำหลักการเหล่านี้ไปปรับใช้นะครับ แม้จะทีละเล็กทีละน้อยในแต่ละวัน มันก็จะช่วยให้ใจเราสงบขึ้น สบายขึ้นได้จริง ๆ ครับ
ขอบคุณสำหรับการสรุปที่ชัดเจนมากๆเลยค่ะ ฟังแล้วก็รู้สึกว่าข้อคิดจากหนังสือเล่มนี้ ถึงแม้จะดูเหมือนลึกซึ้งนะคะ แต่จริงๆ แล้วมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเลย เป็นเรื่องที่เราสามารถนำมาปรับมุมมอง แล้วก็ฝึกฝนในชีวิตประจำวันของเราได้จริง ๆ หวังว่าการคุยกันในวันนี้ จะพอเป็นแนวทางให้หลาย ๆ ท่านได้ลองนำไปคิดต่อยอด หรือลองเอาไปปรับใช้นะคะ เพื่อให้ใจของเราเบาสบายขึ้นได้ไม่มากก็น้อยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันนะคะ
ใช่เลยครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการลองนำไปสังเกตแล้วก็ปฏิบัติด้วยตัวเองดูนะครับ ไม่ต้องไปคาดหวังว่าจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ยิ่งใหญ่หรอกครับ แค่มุมมองที่มันเปลี่ยนไปเล็กน้อย หรือความรู้สึกที่มันเบาสบายขึ้นในบางขณะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าที่ดีมากๆแล้วครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว ขอบคุณอีกครั้งนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการพูดคุยครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ธรรมใจ ธรรมะง่าย ๆ เพื่อใจที่สบาย